สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ready or Not นะฮะ เป็นเกมหน่วยสวาทที่สมจริง วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge ใช้กระสุนยางครับ สำหรับด่านสไปเดอร์นะฮะ ที่เป็นด่าน เอ่อ ต้องจับ ตัวสั่งการที่เคยสังกัดหน่วยตำรวจหรือว่าหน่วยทหารมาก่อนนะครับผม ก็สำหรับการใช้กระสุนยางในครั้งนี้คือค่อนข้างยากและก็ค่อนข้างลำบากเลย เพราะว่า เอ่อ ผู้ต้องหานี่คืออาวุธครบมือเลยนะครับ แล้วก็ ใช้อาวุธสงครามด้วยฮะ ก็มาดูกันครับว่าผมจะมาสามารถเล่นด่านนี้ผ่านหรือเปล่านะครับ โอ้ ย
You are go to move and clear.
ตัวนี้เปิดเลยว่ะ แปลกๆนะ ได้เสียงเดิน ตรงนี้ไม่มีใคร ผมว่าผมจะเปิดประตูนี้เลย เดี๋ยวเคลียร์ห้องนี้ก่อน ครับ เคลียร์ฮะ โอเค ข้างในข้างในนี้เคลียร์ เดี๋ยวว่าผมจะเริ่มเปิดจากตรงนี้ก่อนเลย อย่างแรก เฮ้ย เจอว่ะ
The fuck kind of place is this?
ปาเอาไฟไปแดก
What the fuck?
Get down on the floor!
I'm not going to move.
Police, get down!
Move towards me.
มาตรงนี้ มานี่ มานี่สิ
I need you to move.
ทำไมมันดื้อจังวะ
Move to the sound of my voice.
Over here.
ปาเลยไปอีกลูกหนึ่ง
Stay down and turn.
Hands up above your head! L S P D, don't move! Hands up! Drop to your knees!
I'm a debt collector.
มันไม่ยอมเข้ามาข้างใน ดื้อมากๆเลย
Element to TOC. The suspect secured.
Lead, this is TOC. Trailers en route.
ผมต้องรีบเข้าไปรวบก่อน อย่างแรกเลยครับ ไม่หายไปไหน โอเค ยังอยู่ ตอนนั้นมีคนนึง
You're under arrest. Do not move.
What the fuck?
อืม ตบหัวไปทีนึง
Lead to TOC. Suspect is in our custody. Requesting transport.
Entry team, this is TOC.
โอเค ข้างนอกเรือเคลียร์เสร็จแล้ว
Proceed with mission.
อันนี้มันโจรเปล่าวะ หรือว่าซีวิเลียน
Hands up!
Wait, I need...
เฮ้ย
Just hang on.
Police, get down!
กำลังฉี่เลย
Hands on your head, now!
You can't do this
Get down and keep your
เร็ว
to me.
ฉี่เร็วเร็ว
head down on your goddamn knee!
No, no.
Put your hands up!
You want any trouble?
เรายอมแพ้ซะ
Police, hands up!
ตายกันหมดเวนเอ้ย
Turn around, don't get up. You're gonna be okay.
I have a prescription.
T O C. We have an individual in custody.
ผมจะเริ่มแต่ผมจะเริ่มจากห้องนี้ก่อน
TOC to element. Great work, entry team. Keep it up.
ห้องนี้ผมได้ยินเสียงคน
Get down now!
ลบลบ
Down on the ground now! Police, get down!
You got it, soldier boy.
ต้องใช้ปืนแก๊สเข้าไป อ๋อไม่ใช่ปืนแก๊สสินี่ปืนแฟลชนี่หว่า
I'm getting, I'm giving up!
Turn around slowly.
ลืมเอาปืนแฟลชมาไม่ได้เอาปืนแก๊สมา
Ah, you sons of bitches!
โอเค จับตัวบอส ได้
Entry team to T O C. Suspect secured.
This is TOC.
โอเคขวาเคลียร์ครับ
Roger. Trailers inbound.
Stay down.
ซาดาบบิชงั้นเหรอ
Ah, God damn it!
เฮ้ยเวนเอ้ยยิงขาแดงเลย
Element to T O C. Suspect standing by for transport.
Element, this is TOC. Trailers ready.
ผมเคลียร์ห้องนี้ต่อ
Down on your knees! They're here! Drop it now!
เร็วยอมแพ้
Drop the weapon and dead hands up now!
Move over here.
มานี่ โอ้โหโจรอันนี้ดื้อมากๆเลยอะมานี่
Move forward. Move towards me.
โอ้
Get down! I want to see hands!
ดื้อมากขวาเคลียร์ครับต้องโอ้โหตายเลยเหรอแล้วยิงแล้วมันโดนคะแนนลบหนึ่งร้อย
Don't you fucking move.
ด้วย
I'm here to pick up a payment. Everything's good.
Lead to T O C. Suspect in custody. Compliant.
TOC to element. Trailers inbound.
โอเคครับรวบแล้วหนึ่งคน
You found nothing except a simple talent agency.
โอเคตรงนี้ ค่อนข้างเคลียร์เดี๋ยว ผมเคลียร์ ห้องนี้ต่อต้องรีบทำงานอย่างรวดเร็วนะครับตัวเมื่อกี้โดนกระสุนยางไปนัดเดียวตายน่าจะยิงโดนจุดสำคัญที่หัวนะผมว่าตัวนี้เลย
T O C. We have one dead suspect here.
TOC reporting. Stand down. We can't afford mistakes like that.
อะไรวะคือต้องเราต้องโดนยิงก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ห้องนี้เลยโอเคเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ครับแต่ละห้อง ซ้ายเคลียร์ มีห้องห้องหนึ่งฝายังไม่เคลียร์เจอตัว ประกัน
Get down on your knees!
อะไรวะดื้อจัง วะ
Police, get your hands up!
เร็ว
Going anywhere with you pricks!
All right, kid, from the top.
Hands up, above your head!
Turn around. Keep your hands up.
Care, say the line.
This is protocol.
Say the
เราจะตายกันหมดถ้ามึงไม่ยอม
No right! No right!
Entry team to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
โอเคตรงนี้เราเดินมา
Lead, this is TOC. Great work. Keep going.
Can you just let us go home?
ห้องนี้เราเคลียร์หรือยังวะ เหมือนจะเคลียร์แล้วครับ โอเคตรงนี้เราเคลียร์แล้ว
What am I doing?
โอเค ซ้ายเคลียร์ เดี๋ยวห้องนี้ ล็อก ผมเล่นเสียงครับ น่าจะห้องนี้แหละ ใช้กระสุนยางค่อนข้างลำบากเลยนะครับ คือยิงแล้วมันไม่ตาย แล้วก็ถ้าเกิดเราไปจัดการอื่น ต่อนี่คือ
Get on the ground now!
ตัวที่เรายิงแล้วมันยอมแพ้แล้วเนี่ย
We've got this under control.
มันจะลุกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็หยิบปืนขึ้นมายิงเราซ้ำ
Going to take my child away?
Element to TOC.
แล้วเรา โซโล่ด้วยเป็น
Civilian standing by for trailers.
challenge ที่ค่อนข้างยากอยู่พอสมควร
Element, this is TOC. Continue mission.
โอเค ตรงนี้เราเอามาแล้ว โอเค ไม่ประมาทไม่ประมาท ต้องใจเย็นครับ มีอีกเหรอ เอ้ยยังเคลียร์ไม่หมดอีกเหรอ
Get down on your knees, hands up!
อันนี้น่าจะเป็นประตูทางดาดฟ้านะผมว่า
Put your fucking hands up!
เคลียร์ เคลียร์หมดก่อน โอเคครับห้องนี้เคลียร์ อันนี้ห้องทางออก โอเค นี่ทางข้างนอกที่เราเคลียร์มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเช็คด้านล่างอีกทีนึงว่าเคลียร์หมดแล้วหรือยัง
Must have gotten the wrong address.
ตกใจเลยนึกว่าเสียงใคร โอเคครับในห้องน้ำ ห้องน้ำเคลียร์ โอเคครับตรงนี้น่าจะเฮ้ยเจอตัว ประกัน
Hands up now! Drop your hands up!
เราไว้แล้ว ลูก
Do it now! Hands up! Down on your knees!
ขวาเคลียร์ต้องให้ถึงเนื้อถึงตัวใช่ ไหม
Get down! I want to see hands!
หันหลัง
Turn around and stay still. Stay here, stay calm.
God, this can't be happening to me.
Lead the TOC. We have a civilian in custody.
T O C here. Excellent work. Don't stop now.
ครับด้านล่างน่าจะเคลียร์แล้วฮะตอนนี้ก็น่าจะเหลือแต่ชั้นด้านบนนะครับผม
Someone must have made a prank call to you guys.
Weird fucker.
เฮ้ยไม่ไหววะใช้ปืนแฟลชเลยมันรออยู่แล้ว
Who's there? Come out.
ลุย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 เสียงซ้าย
Get down on the ground now!
Okay.
I need you to move.
Son of a bitch!
Turn around.
Hands up, do it now!
Stay still. Do not move.
I'm here on private business.
ตกใจเลยทำสแก
T O C. Suspect restrained and under our control.
T O C here.
เคลียร์ดาดฟ้าก่อน
Trailers incoming. Proceed with caution.
เหมือนผมได้ยินเสียงปืนด้านล่างด้วยโอ้ quest ยังไม่จบสัก quest เลยไม่เป็นไรครับก็ค่อยเคลียร์ไปอยู่ข้างในครับ
Drop your weapons!
I give up. You understand? Listen, I got you by you alone. You came in here with guns.
โอ้มันหนีมาตรงนี้เลยเหรอตรงนี้ผมว่าผมเช็คก่อนนะ
Stay down and turn around.
You think this isn't going to get sorted out?
โอเค
Entry team to TOC.
หมดสักทีครับผมสำหรับ โจร
Suspect standing by for transportation.
ทีนี้ผมก็ต้องมาหา civilian ต่อ
This is T O C. Beauty. Keep 'em coming.
เยี่ยม
I'm not saying
โอ้ย
On me, move.
Behind you.
ยากมากยากมาก
I can't do this anymore.
Tell me, we run security around here.
Got it bagged.
On my six.
You got point.
ตอนนี้ผมเรียกหน่วยที่เหลือเข้ามาครับ ช่วยตามหาตัวประกันหน่อย
Let me see those hands!
Got him. Civilian is cuffed and good to go.
T O C to entry team.
โอ้ โห ซีวิเลียนอยู่ตรงนี้
Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
จะบ้า <sighs> กว่าจะผ่านนะครับ ค่อนข้างลำบากเลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับผม ก็มาดูกันฮะว่าจะเป็น challenge อะไรต่อไปนะครับ โอ้ ได้เกรด A ด้วยฮะ อืม ยิงตายไปหนึ่งคน แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ยิง โอเคครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยใน ขออภัยในไว้ณที่ดีด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ